เอามุม สวยงามจ้ะ เป็นธรรมชาติจ้ะ วัดแสงแก้ว ครูบาอริยชาติ
ที่จะรู้
อริ
เอ้ามาหมดที่
โย เอิ้นก็บ่ถูก
อืม
<laughs> งามค่ะ
เนี่ย มาทางที่ สวนหย่อมสวนหย่อม
อากาศร่มรื่นค่ะ ตอนนี้ข้างนอกร้อนๆเด้แต่ข้างในนี่เย็นร่มรื่นค่ะ
อืมเนี่ย
เป็นธรรมชาติ
โอ้เพีย บ้านน้องสาวมาเที่ยว จ้าเฮ็ดยัง ฮะ จ้าเราจะขึ้นไปอยู่
บาลงตรงนั้นมา
ไหนครูบาลงอยู่ที่ไหน
ออกไปหน้าน้ำตกนี่นะคะ ออกไปถึงถนนเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นไป
ครูบาอยู่ไหม
ครูบาลงอ่ะ
เออเนาะไป
ดูดีมูลได้มาเจออุบาบางคนมาสามรอบไม่เจอ
เอ อ
ตอนตอนนี้อยู่ศาลากันอันไหนคะ
เออ
ศาลาที่เรามองเห็นเนี่ย
อันใหญ่ๆใช่ปะ
ใช่พอพอถึงถนนหน้าน้ำตกเลี้ยวขวาจะไปขึ้นซ้ายซ้ายมือหน้าตึกขาวมองซ้ายมือเนี่ยศาลาที่เราเห็นใหญ่ๆ
จ้ะ
จ้ะ
ไปเลยขึ้นไป
จ้ะ
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะไป ไปไปไหว้ครูบาไป
ไป ไปไหว้ครูบากัน
เดี๋ยวพาน้องสาวไปอยากไปไหว้
เดี๋ยวเจอ
จ้าจ้าจ้าปกติไม่เจอเนาะ
ถ้าเจอครูบาจิตน้ำมนต์เราไม่สบาย
จ้า จ้า เดินออกไปนี่เนาะ จะตรงไปเลย คนลง
อืม สาธุมื้อนี้
เออ
มีบุญให้ได้พ้อ
ปกติ ลงคนมา
ครูบา มาสามรอบแล้วค่ะบ่เคยเจอจักเที่ย อยากสิพ้อเพิ่นแต่ก็บ่พ้อ เอาย่างไปทางใดล่ะบาด ฮะ เนี่ย
ไปทางนี้นู่นเอา
เอามันบ่มีหม้องไปเด้
นี่นี่นี่
เอากลับหลังหัน
นี่มาสิ
เออ เอา ไปทางใดล่ะ
นี่
อ๋อ ไป
นี่
สิได้พ้อเพิ่นดีใจหลาย น้ำตกค่ะเพิ่นเฮ็ดน้ำตกธรรมชาติ ร่มรื่นค่ะ ตอนนี้ข้างนอกร้อนเด้อจ้ะ ข้างในนี่เย็นสวยๆ มีน้ำตก
ใหญ่ในแต่ละไปดู ท่านอยู่ศาลานั่นศาลาที่สร้างใหม่
เออไป ไปหาเพิ่นสักก่อนมันสิบ่พ้อเพิ่น
มาที่ นี่ศาลาหลังนี่ นี่ที่ไฟไหม้
อืม
พอกูมาลงท่านนี่ อืม นี่แหละตรงเนี้ยตรงที่เขาเฮ็ดโรงทานน่ะ
อืม
มาโรงทานเนี่ย
กำลังก่อสร้างกันดีค่ะ ศาลา ศาลาหลังเก่าถูกไฟไหม้ เสียหายไป โอ้ยดอกไม้งาม คนบ้าดอกไม้อยู่เด้
ที่เป็นสร้างบ้าน